สี่สองที่จริงต้องขึ้นแปดแล้วนะครับ เอ้ย ปั๊บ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  มาแล้วครับ เลก้าโดนไปทีเดียวเกือบตายเฮียเมินว่ะ เรียบร้อยครับ ผมน่าจะกดที่หนึ่งแล้วแหละ
Mortality is truly divine.
ว่าคอมผมเก่งว่ะ เรามีทีมตัวแทงหมดวะ อืม แน่นอนอยู่แล้วครับ อันนี้ผมเล็งพี่บ่าวทีมนี้ไว้ก่อนดีกว่า ตัวแบกก็คือเบกนะฮะ ตัวแทงก็คือเซจูนี่ น่ากลัวนะไอ้พวกเนี้ย นี่แสดงว่าถ้าใส่แท้งตัวที่แบบจ่ายมานาน้อยๆอ่ะแม่งก็จะ work มากเลยนะ มันจะถึกมากเลยนะครับ แอบคิดอยู่ว่าไอ แต่ละ Divinicorp อ่ะมัน ที่จริงมัน work นะใส่ไอ้การเลยนะแต่ผมอยากได้ทองก่อน ผมจะทำ fast แปด ผมว่าจะได้ชัยชนะมารัวๆนะฮะ ผมว่าผมใส่ ไปเลยดีไหม คิดว่าใส่ไปเลยดีกว่า ไม่น่าจะได้ว่ะตัวเนี้ย คนน่าจะต้องการเยอะ ไม่ก็ อันนี้ไง เฮ้ย ว่าไอคอนไดนาโมแม่งก็น่าจะดีเหมือนกัน โคตรถึกอะไอเทมชิ้นเนี้ย เออผมไม่เคยแบบ เช็คเลยเว้ย โอเคมีผมเล่นคนเดียวนะครับ หวานเจี๊ยบครับ ไวก้ารีโลเหรอ แต่ไม่ใช่ไอเทมไวก้ารีโลนะครับ แทงได้อยู่แล้วครับกากัสโคตรแรงอ่ะ เฮ้ยโคตรถึกอ่ะขนาดดาวเดียว ถ้าไม่ใช่ฝั่งเขาไม่มีตัดฮิวคือแบบ คือโคตรถึกอ่ะ แต่เดี๋ยวก็มีครับไม่นานหรอกเกาะไฟก็มาไม่นานเลยจริงๆ เกาะไฟเพิ่งบัฟมาด้วย อุ้ย เดนาโมว่ะ ตัวทีขอตังก่อนแล้วกัน
Own your frailty!
ทุกคนรู้ว่าผมจะเล่นอะไรหรือเปล่า พูดแบบนี้หลายรอบละ เออลืมอัดเลย เวน คงจะรอใส่ให้เซรินะครับ ถ้าเดาไม่ผิด
Light becomes hope.
ยิงส์รีโรแน่ เวกออกมาได้แล้วจ้า รอนานรอนนา อยากจะรู้เธอเป็นฉันได้ รู้อยากดูแลใกล้ๆเธอไปทุกวัน อยากได้ มอดิไคเซอร์แล้วครับ พูดตรงๆผมว่าผมน่าจะแพ้ไอ้นี่แหละ ชาโคเนี่ย
Got a whole lot of ugly in my sights. Darkness to darkness.
โอ้โห โอเคเลยจ้า แต่ผมอยากใส่ให้ไอ้มอดิไคเซอร์มากกว่าว่ะ ส่งมอดิไคเซอร์มาให้ผมได้แล้ว อืม หายเลยว่ะ สี่สองที่จริงต้องขึ้นแปดแล้วนะครับ เอ้ย ร่างจุติอะไรอ่ะ ไม่รู้แหละ เอาก่อน มาได้ไงเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ขอบใจนะ ถอดไอเทมครับ คลีร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทีนี้ผมจะหา เอ้าผมเผลอขายไป ป้าเอ้ย ผมต้องหาวาดิไคเซอร์ ต้องหาวาดิไคเซอร์ก่อนครับ หาวาดิไคเซอร์กับออโรราครับ เดี๋ยวเราจะหาวาดิไคเซอร์ก่อน เชื่อโคตรแรง เออ ขอบใจนะ มาแล้วครับ ยังมีตัดริวฮิวเหลือ แล้วฮิวใส่ใครดี แต่ไม่คิดว่าจะได้นะ เสร็จผม กุ๊กกี้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกากุ๊กกักกุ๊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 กได้เฉยว่ะ ลงเลยครับไป ชิบหายแล้วครับแล้วที่หนึ่งเลยแต่หมอนี่ผมยังสู้ไม่ได้เลย กว่าผมได้สกินยังวะ <laughs>
You're in my realm now.
เรียบร้อยผลจากนี้ก็ดีเหมือนกันนะ divine ascension เนี่ย เมื่อกี้เลี้ยงตั้นอย่างสับอะ สับเกินน้อง ว่าผมจะถอดไอ้ Dragon Cloud แล้วใส่นี้ให้แทน เดี๋ยวรอ วอร์มก่อนครับ ว่าผมมีไอ้ไซไซเบอร์คอยแล้ว เนี่ยไซเบอร์คอจากดาวไซเบอร์ตรอน นี่มัน ทรานฟอร์เมอร์โอ้ออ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 ติมัสปราม ขอเลือดอีกอันเออ ขอเลือดอีกอันหนึ่ง ไม่มีว่ะ มานาก็ไม่มี เอาอะไรดีโมเกาะดีกว่า เออเกาะนั่น ที่หนึ่งครับ สู้ไงวะสองข้างยังเต็มด้วยปีศาจสองตัวเลย สวยแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ เชี่ย หมื่นหกเลยเหรอ แรงไปนะเพื่อน นี่ผมใส่ดับเบิลคลาวแล้วนะ ถอดสองอัน เหมือนเวกผมจะไม่ไหววะ ได้ปะคิดว่าได้นะ ปัญหาคือใส่ให้ใคร ใส่แม่สาวคนนี้ไง สี่ร้อยครับ
This is field research.
ไม่ได้เหรอ อยากให้ไอ้ไอ้เนี่ยสองดาว
Die or something.
เอ้ยเชียบเผลอโลไป ไม่เป็นไร จะเป็นฉันได้
See between.
เรียบร้อยครับ ดีขึ้นเยอะชีวิต
But it
เออ ลงแรดดีกว่า
you.
ลงแรดมันสองดาวไง สวย
Let's get this over with.
ที่จริงผมเก็บได้นี่ผมน่าจะได้ชุดนี้สามดาวไปแล้วนะครับ ถ้าผมเก็บอะ ขยับมาขวาอีก ซีนี้ผมต้องขยับมาขวาอีก นี่ไง ออโรล่าโคตรแรงครับ ผมว่าออโรล่าน่าจะเป็นตัวแบกปะเมื่อกี้ หรือว่าเวกวะ ไหนขอดูหน่อยสิ อ๋อเวกนะครับ เดี๋ยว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 ดูก่อน ตัวแบกอยู่ขวา ตัวแบกอยู่ตรงกลาง อ๋อตรงนี้แหละ ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่ดิ มันเลยก็ได้ ถ้าได้ ตา Executioner อีกตาอย่างนี้คือแบบ เบอร์มาก
Knowledge is power. Try reading a book.
นี่เป็น carry เหรอ ใส่ carry ด้วย เพิ่ม damage ครับ อืม ลังเล ลังเล ใส่ carry ไป เราจะ up เวลแล้วขึ้น Executioner ห้าดีไหม ถ้าผมจะสู้ได้ไหมนี่แหละ มีโอกาสสู้ได้นะ สู้ได้วะว่าทำของให้รีเน็กดีกว่า เออผมเก็บทองด้วย ห้าสิบทองครับ ขึ้น Executioner ห้าไปเลย แต่เก็บทองไปยี่สิบเจ็ดเพราะมันงานหยาบหน่อยมั้ง โดนดึงครับ แทงบางมากเลย ถ้าเจาะไม่เข้านี่คือลำบากละ สวย เชี่ยสองร้อยสี่สิบห้าเลยเหรอ นี่ท่านนี่เน็กตันผมเลือดเท่าไหร่วะ สามพันนะครับ เลือดฟูมัน เชี่ยน่ากลัวว่ะไอ้พวกเนี้ยเชี่ยหมื่นหนึ่งครับ
Least I'm not you.
มองพละมอง item tank ก่อนดีกว่า เออ
Our deeds shape the future.
จริงผมว่าคันได้สัญลักษณ์ ดี วาย Cop ก็ไม่น่าจะแย่เหมือนกัน ลืมเปลี่ยนอีกอะลืมไปเลย ว่าจะสลับออก เปลี่ยนเป็นอันนี้ มันจะได้ stun ไวๆ นี่ stun แปดสิบ mana ห้าสิบห้า ห้าสิบ mana มันจะ stun ก่อน แล้วผมกลัวว่า เจจูนี้ผมจะแบบไม่ได้ stun โอเคได้ตันละ อืม อืม ปีกร้อน โดนไปน้อง ถ้าผมขาย ตัวนี้ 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 ปั๊บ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 มาแล้วครับ Executioner ฮะ ซึ่งผมไม่จะเอาแค่เวกเขาเวกแต่เวกได้เฉยๆได้มาได้ไงไม่รู้ ไปละ มา คีย์อะไรแปดสิบห้า มีคีย์ร้อยจับเปลี่ยนไอเทมมาเลย เลยกล้าโดนไปทีเดียวเกือบตายเฮียโดนว่ะ เรียบร้อยครับ ผมน่าจะกดที่หนึ่งแล้วแหละ ตอนนี้คือซื้อตัวสีทองเก็บไว้ อย่างเดียวละ ได้ยี่ห้อ เอ้ยยี่ห้อ ใช่คำว่ายี่ห้อ ได้ได้ตรา Executioner มาคือมันจะดีมากเลยนะ ขอหน่อยได้ไหม ไปครับ เอาทอง คอมพลีทไอเทม ไป สองดาว ชิวๆครับ ส่งไอเทมไป ยึบ ไปตัดคิวกับเขาละ ไม่ทำไมผมไม่ใส่ให้รีเน็กไว้วะ เฮ้ยเดี๋ยวลองก่อน เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ในจุดนี้ผมก็จะใช้มานาได้แบบ เยอะๆไปเลย เนี่ยๆดูดิ ขึ้นโคตรไว แต่บางกว่าเดิมปะ ใช่ไหม เรียบร้อยครับ ของดาว ผมน่าจะจบที่หนึ่งแล้วแหละ แว่นคู่ใจผมอยู่ไหน อยู่นี่ เออ ชิวๆครับ เกมนี้ ชิวๆ สบายๆ เหมือนเล่นไวโอลินยามเช้า เป็นคนเทสดีจริงๆเลย เล่นไวโอลินแล้วสั้น ลิ้นพันด้วยนะ แต่รีเล็กตันมันคือแบบแรงอ่ะ ชนะไปเลยปะ ชนะเลยครับ ชิวๆ Game นี้ ก็แย่แล้วครับ แอบลุ้นอยู่ในใจ